สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้สำนักข่าว NVT มีสิ่งดีๆมาฝากกันนะครับผมนั่นก็คือ วิธีการถอนเงินโอนเงินจาก True Money นะครับเข้าบัญชีธนาคารทุกๆธนาคารเลยนะครับผม ได้เงินทันทีครับไม่ต้องรอ 2 ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียวนะครับผม ทำอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเราก็เข้าแอป True Money ของเราก่อนนะครับ เอาละครับเมื่อเราเข้าแอป True Money ของเราแล้วเราจะเห็นเมนูด้านบนมี 4 เมนูนะครับ เมนูที่ 1 ก็คือเติมเงินเข้าบัญชี อันที่ 2 ก็คือโอนเงิน อันที่ 3 คือสแกน อันที่ 4 ก็คือจ่ายเงินให้ร้านค้า จ่ายเงินให้ร้านค้าก็คือเวลาที่เราจะไปจ่ายเงินให้กับเซเว่นหรือร้านค้าต่างๆ หรือโลตัสอะไรนะครับเราก็จ่ายได้ตรงนั้นนะครับผม ต่อไปก็มาถึงโอนเงินนะครับ เวลาที่เราจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของใครเนี่ย อันนี้เราจะโอนเข้า True Money ก่อนใช่ไหมครับ สมมติว่าเรามีเพื่อนมี True Money อยากจะยืมเงินเราสัก100อะไรฮะเราก็โอนเข้าไปในบัญชีของเพื่อนเราได้เลย อันนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะครับผม ต่อมาครับ ถ้าเราจะโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ เป็นรูป เป็นรูปแบบใช้เลขที่บัญชีธนาคารเนี่ย อันนี้ เราจะเสียค่าธรรมเนียมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเราจะเปลี่ยนเมนูจากโอนเข้า True Money เป็นบัญชีธนาคารก่อนนะฮะ ในเมื่อเราเปลี่ยนเข้าบัญชีเข้าธนาคารแล้ว เราก็มาเลือกธนาคารใช่ไหมครับ ว่าเราจะโอนให้กับธนาคารอะไร อย่างของผมนี่จะโอนให้กสิกรแล้วเราก็ใส่เลขที่บัญชีลงไปนะครับผมเสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินที่เราจะโอน อันนี้ก็โอน อันนี้บังคับให้เราโอน 100 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าเราใช้แบบ เลขที่บัญชีธนาคารนะครับผม นะครับ สมมติผมโอน100 บาทนี่เห็นไหมครับ มันจะเสียเวลามาก มันจะให้เรารอตั้ง 2 ชั่วโมงกว่าเงินจะเข้าบัญชีธนาคารที่เราจะโอนไปหานะครับ จะทำยังไงนะฮะ แถมไม่พอครับ เสียเวลา 2 ชั่วโมงไม่พอ เสียค่าธรรมเนียมอีกครับพี่น้องครับ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ 15 บาท เห็นไหมโอน 100เสียค่าธรรมเนียม 15 บาท เสียไป 115 บาท นะครับ อันนี้เราไม่โอนดีกว่านะเสียดายเงิน 15 บาทเนาะ เดี๋ยวเอาไปซื้อขนมปังซื้อไอศครีมกินดีกว่า นะ จะโอนแบบไหนครับ ไม่ให้เสียเงิน ค่าธรรมเนียม แล้วก็ไม่ต้องรอ 2 ชั่วโมง นี่เลย มาที่สแกนนะครับ มาที่สแกนนี่ สมมติ เรามีบัญชีธนาคารของเราอยู่เราจะสแกนในเครื่องนี้เนี่ยเครื่องที่เรามีเนี่ย เครื่องที่เรามี True Wallet อยู่เนี่ยเราจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของเราเลยเนี่ยครับ ไปที่สแกนเลยครับไปที่สแกนเสร็จแล้ว ก็ ถ้าเรายังไม่ เรายังไม่บันทึกรูปภาพของเราอ่ะรูปภาพบาร์โค้ดในแอปโทรศัพท์ของเราลงในเครื่องเราก็ไปที่ แอปธนาคารของเราก่อนนะฮะ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมไปแอปธนาคารของผมนะฮะ เราก็ไปแอปธนาคารแอปธนาคารไหนก็ได้ครับที่ท่านมีอยู่อันนี้ของผมมีกสิกรผมก็จะเข้าไปกสิกรผมก็ เข้ากสิกรไปนะครับ ทีนี้ เข้ากสิกรไปแล้วยังไง ไปกดที่สแกนนะครับ ไปกดที่สแกนอันนี้คือเราจะโอนเข้าบัญชีของเราเนาะเราไปกดที่สแกนกัน กดที่สแกนเสร็จ แล้วด้านบนมันจะมีอยู่3ช่องเห็นไหมครับ มีสแกนจ่ายเงินสแกนรับเงินนะฮะแล้วก็ เราก็ต้องไปที่ QR รับเงินของเราอันที่3นะครับผม ทีนี้ QR รับเงินมันก็จะขึ้นมาเป็น QR ใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะรับเงินจากใครเราก็เอา QR ยื่นนี้ให้เขานะครับที่เขาเรียกว่าสแกน ครับเสร็จแล้วเราก็ไปกดตรงที่บันทึกนะครับผมถ้ากดแชร์นี่คือเราจะส่งไปให้คนอื่นส่งไปทาง LINE ส่งไปทางเฟซส่งไปทาง Messenger นะครับ ทีนี้เรากดบันทึก พอเรากดบันทึก ไอ้บันทึกรูป บาร์โค้ดตัวนี้มันจะไปอยู่ในแอปรูปภาพของเรานะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ กลับไปที่ True Money ก่อน เราไปที่ True Money Wallet ของเราก็ไปที่เห็นไหมครับ3ช่องจะมี ช่องตรงกลางที่เป็นรูปภาพนะครับผมเนี่ย เราก็ไปกดตรงช่องรูปภาพแล้วเราก็ไปจิ้มไอ้ที่ บาร์โค้ดของเรานะครับ ทีนี้ ระบบของ True Money มันจะสแกนให้เราอัตโนมัติจึ๊บนี่มันจะขึ้นมาแล้วนะครับว่า เลขที่บัญชีนี้นะฮะ เราก็ โอเคเราก็ใส่จำนวนเงินไปอันนี้คือไม่จำกัดนะครับ1บาท2บาท3บาท4บาทได้หมดนะครับอันนี้ผมสมมติผมโอน5บาทนี่ครับมันจะขึ้นมาละ โอน5บาทไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยเสียค่าธรรมเนียม0บาท นะครับนี่แหละคือวิธีการ ที่เราจะโอนเงินเข้าบัญชีของเราสมมติเราจะโอนเงินปุ๊บมันก็จะเข้าเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวมันจะมีข้อความขึ้นมาที่เครื่องว่าเงินเข้า5บาท ใช่ไหมครับ เงินเข้ามาแล้วนะครับผมเงินเข้าบัญชีผมละ5บาทที่ผมโอนจาก True Money ไปตะกี้ นะ ต่อไปสมมุติเราจะโอนให้คนอื่นสมมุติจะโอนให้แม่ที่อยู่ต่างจังหวัด ก็เช่นเดียวกันครับก็ให้แม่ส่ง QR code จากแอปธนาคารของคุณแม่นะครับ ที่นู่นส่งมาให้เราทางไลน์นะครับแล้วเราก็บันทึกลงในแอปรูปภาพของเรา หรือถ้าแม่ไม่มีบาร์โค้ดนะครับก็ไปที่ธนาคารไปขอบาร์โค้ดธนาคารถ่ายรูปแล้วส่งมาให้เราทางไลน์ นะครับอันนี้หมายถึงว่า อันนี้เราจะใช้สแกนกับ โทรศัพท์ของคนอื่นสมมติมีคนที่จะรับเงินเรายืนอยู่ข้างหน้าเขาก็ยื่น QR code ให้เราแค่นั้น แต่ถ้าเรามาอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรนี้ให้เขาส่งมาทางไลน์นะครับให้ส่ง QR code มาทางไลน์แล้วเราก็กดที่รูปภาพเหมือนเดิม นะฮะ นี่ผมสมมุติผมจะส่งไปให้แม่ผม รูปภาพผมแม่ผมส่งมาทางไลน์แล้วผมบันทึกเข้าไปในแอปรูปภาพผมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เช่นกันนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป True Money แล้วกดที่รูปภาพ ทีนี้ True Money มันก็สแกนให้เราอัตโนมัติ มันก็จะขึ้นมาว่าให้จ่ายให้ใครกี่บาทสมมติผมจะส่งไป 100 บาทนะครับส่งให้แม่เนี่ยแค่นี้เห็นไหมครับ ถ้าเรากดยืนยันเงินมันก็จะเข้าบัญชีของแม่เราทันทีนะครับผมไม่มีค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าธรรมเนียมนี่คือวิธีการที่เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของ True Money นะครับผมโอเคครับยังไงก็ตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมหลายๆรอบนะครับ รอบละ15 บาท 10 รอบก็150เข้าไปละ